โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WaterCat Channel นะฮะ และวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Inside อ่าฮ่านี่พี่กลับมาเจอพี่แดงอีกแล้วนะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะ มาต่อจาก part ที่แล้วกันเลยดีกว่า เอ๊ะ part ที่แล้วเราดึงไปแล้วไม่ใช่เหรอ โอเค มา ลุย part ที่แล้วอยู่นี้ แล้วนี่ลงไป เอ้ย กระโดดได้ไหม โอเค กระโดดได้ แต่ว่าไม่มีอะไร อะไรวะเนี่ย ขึ้นบันไดใช่ไหม อ้าว อ้าว เรายกได้ไหมอะถ้างั้น เฮ้ย เราดึงได้ โอเค งั้นขึ้นตรงนี้ อ่าฮะ ดึง What ผมทำอะไรลงไป อ๋อ แบบ Little Nightmare สินะ โอเค ไปแล้ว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  ยืนแอบ ฮึบฮึบไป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 โอ้ยไล่หลังมาแล้วไล่หลังมาแล้ว โอเค เอาเฮ้ย Why Why <laughs> แล้วยังไงอะทีนี้ เอ้ย มันปิดอยู่ งั้นถ้าเกิดเราไปก่อนล่ะ ได้ไหม อ๋อ นี่เรามาดึงก่อนได้ โอเค โอ้โห ใครจะไปรู้วะ มา ดึง ถ้าไม่เล่นก่อนแล้ว ถ้าไม่ตายสักหนึ่งรอบแล้วใครจะไปรู้วะ แสดงว่าเกมนี้เราไม่ควร ใจเร็วนะเนี่ย ปิดซะ มาดีมาดียิงก็ดีโจ จะเอาปะล่ะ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  หืม นกทำอะไร เข้ามาในนี้ อ่าฮะ มีรูอยู่ตรงนั้น แสดงว่า What ชิปละ ต้องทำตัวเนียน ต้องทำตัวเนียน <laughs> พี่แดงอย่างเนียนอะ เนียนเนียนเราเนียนที่สุด เออเออเออ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่ เนียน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 ไปกับเขาเนียนไปกับเขาเนียน ไม่มีไรไปได้แล้ว เราโดนบังคับมาเนี้ย ไปได้แล้วไปดูคนอื่นได้แล้ว อ๋อต้องกระโดด อ๋อถ้าอยู่ในวงถ้าอยู่ใน สี่เหลี่ยมต้องกระโดด เออ เอาเยอะ กระโดดเออ ต้องทำอะไรอะ หันหลังโอเค ไปอันนู้นต้องหันหลัง ใช่ไหม โอเค เออหันหลังหันหลัง ฮึบ ฮึบ จะมาดูอะไรขนาดนั้นเราไม่มีอะไรน่าสงสัยแม้แต่นิดเดียวแม้แต่น้อยเดียวก็ไม่มี เนี่ย เหมือนเป๊ะ เหมือนทุกอย่าง เหมือนอย่างกับแพะ แกะต่างหากล่ะอะไรวะก็ตระกูลเดียวกันนั่นแหละเหมือนกันนั่นแหละ นี่ผมทะเลาะกับใครเนี่ยยังจะส่องไฟมาอีก หมาตรงนั้น เขาจะไม่ทำอะไรเราใช่ไหม เอ้ยโอ้ย โอ้ยไปละไปกล่องนะไปกล่อง เฮ้ย เออ เอิม มันมาแน่มันมาแน่ มันมาแน่ ไม่ทันไม่ทันไม่ทันอ้าวมานี่มานี่มานี่สิมานี่สิ เออไปก่อนนะไปก่อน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  เฮ้ย เออ เข็นเข็นเข็นไปกล่องนะเจ้าหมาน้อยแน่จริงก็เป็น underdog แล้วบินมาสิเออแน่จริงก็บินมาเลยเออ เอาว่าผมหนีได้ว่ะอะไรเนี่ย puzzle แค่นี้ อย่าหวังว่าจะมากักขังพี่แดงของเราได้หรอกนะ โอเค ลงมาตรงนี้อึ๊บโอเค พี่แดงมาเข็นกล่องแดงทำไมกัน โอเค อึ๊บไป เข็นต่อ เข็นไปเรื่อยๆเข็นไปเรื่อยๆนี่มีเข็นจนถึงแบบ part สุดท้ายเลยปะ จะได้ไม่ต้องทำอะไรต่อ <laughs> ทะลุจากอันนี้ไปอันสุดท้ายเลยอะไรเงี้ย อะไรก็ได้อย่าขอแค่หมามาดักหน้าก็พอ ยังไงครับเนี่ย เอ๋ เดี๋ยวนะ อันนี้ต้องกดเหรอ เอ๊ะเหมือนผมเห็น ว่าเราให้คนหุ่น ก๊อปปี้ท่าได้หรือเปล่า เอ้ย เขาโผล่มาจากไหนอะ ถ้างั้นอันนี้ ถ้าผมถอดเนี่ย มันจะลงมาทั้งคู่เลยปะผมว่าใช่ว่ะ เพราะงั้นเข็นก่อน <laughs> ระแวงขั้นสุด ผมว่าใช่แน่ๆอะ เพราะงั้น มานี้ก่อนแล้วก็ถอด นั่นไงว่าแล้วแต่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้มัน ไอเนี้ยมันลงมาด้วยอ่ะไม่เอาอ่ะไม่อยากให้มันลงมาอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ๋อจริงๆก็มาเข็นไว้ตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปนั่งข้างบนได้เลยดีกว่าใช่ไหม นี่ฮึบ อย่างงี้แล้วก็ปล่อยลง ก็โดดขึ้นมาหนึ่งที มา คุณหุ่นคนแรกเดินมา ไปเข็นต่อ เราไปกันต่อดีกว่าเนอะคุณหุ่นเนอะ ปะ โลกนี้มีแค่เราสองคนเท่านั้นแหละคุณหุ่น ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว อย่าเงยขึ้นมานะ ไอ้สามคนนั้นอย่าเงยขึ้นมานะอย่านะ อย่านะ ห้ามเงยใช่นะ มันมาสุดแค่ตรงเนี้ย เปิดแล้วนะ เพราะงั้นก็ลงแล้วนะ วู้ฮู้บากเข้าให้ ถือว่าแม่น ถือว่าแม่นมาก เอาใหม่ต้องสักระยะตรงนี้ <laughs> มา เฮ้ยงงเฮ้ยมันเปิดเองได้อะไปกองนะวู้ฮู้ จ๋อม เอ๊ะ เฮ้ยมันเหมือนทางซ้ายมีอะไรเลยอะ เฮ้ยมีอะไรแน่ๆ มันต้องมีอะไรแน่ๆ ดึง โอ้โอ้โอ้จะหายใจไม่ออก โอเค แล้วก็เข็นไปได้ เฮ้ย ตรงนั้นมีใบพัด มีอะไรอ่ะ อ้าว ฉาก กรรมของเวร มา เข็นสิ เฮ้ย น้องเก่งมากเลยอะแบบ แม้กระทั่งว่ายน้ำอยู่ก็เข็นได้อะ ผมไม่มั่นใจเลยนะว่าผมทำได้หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย มันต้องใช้นี่เอง โอเค โคตรอัจฉริยะ มา ยังไงต่อฮะ ขึ้นบนนี้แน่เลย ใช่ไหม มาทางไอ้รูๆนี้ เอ๊ะ แล้วปุ่มแดงนี่คืออันยังก่อ ลดน้ำเหรอ อู้ลดน้ำ ปุ่มลดน้ำ ลดน้ำแล้วไฟก็จะดับ
何？
หืม แล้วก็เพิ่มน้ำใช่ไหม ฮึบ ประเด็นคือเพิ่มเพื่อ ขึ้นบนนี้เหรอ ฮึบ แล้วขึ้นมาเพื่อ เปิดอันนี้เหรอ เพื่อลงไปที่เดิมอ่ะเหรอ ใช่ไหม เอาละ puzzle อะไรอีกวันเนี้ย อ๋อ พอจะรู้แล้ว เฮ้ย ลง ทันปะอ๋อไม่ทัน แต่ไอเดียต้องประมาณนี้ชัวร์ อาจจะต้องสุดเลยหรือเปล่าวะเนี่ย ค่อยว่ายลงมา โอเคว่ายลงมา ทันปะ เอ้า สุดแล้วว่ายลงมาก็ทันนี่หว่า แล้วก็มาตรงนี้ใช่ไหม ฮึบ โอเค สบายสบาย แล้วตรงนี้มีอะไรเอ่ย ฮึบ อะไรอ่ะ ให้เขียนเหรอ เอ้ยอะไรอ่ะ หืม ให้เอาลงมาได้แน่ๆ เป็นกล่องที่น่าจะลอยน้ำนะ แสดงว่าต้องมีอะไรเกี่ยวกับการปีนกล่องลอยน้ำ แสดงว่าขึ้นไปข้างบนแล้วก็พยายามไปทางขวาสินะ โอเค ฮึบ เข็นลงไป อ่าฮะ แล้วก็ เปิดน้ำ เปิดน้ำรอระบาย ขึ้น อ๋อนี่ไง มีโซ่ ฮึบ อ๋อแล้วจะปีนข้างบนได้ไอซีเข้าใจละเข้าใจละ แล้วขึ้นมาบนนี้ แล้วถังนี้ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมอุ้ยมีรถไฟฟ้าด้วยเมืองนี้มีรถไฟฟ้าด้วยว้าว ราคาเท่าไหร่วะน่ะ35 บาทไหมน่ะ เอ้ยเอ้ยเกือบแล้วผมเกือบแล้ว โดนไฟไม่น่าได้แน่ เมื่อกี้เกือบแล้วแบบปลายเท้าเท่านั้นอะ อันนี้หมุน มาแล้ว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 อุ้ยเกือบไป โอ้ นิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นเมื่อกี้อีกนิดเดียวเองอะ หมุนหมุนหมุนแอบหมุนหมุนเร็ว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 อีกทีนึงอ้าว อุ้ย เสียวสันหลัง อุ้ยเล่นกับไฟเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ฮึบ รอบนี้น่าจะได้ เอาโอ้โหยังไม่ได้อีก เร็ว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  หมุนครั้งสุดท้ายแล้วไปแล้ว ฮึบ โอเค what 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 กลับก่อนกลับก่อน โอ้ย ไป เกือบแล้ว อ่าฮะ แล้วก็รอมันไปมันจะหยุดใช่ไหมมันจะหยุดใช่ไหม รอใต้ร่มเงา อ่าฮะอ่าฮะ yeah แล้วก็เอ๊ะมีแดงๆอันนี้คือ เปิดขึ้นมา แล้วก็ล่วงลงไป yeah ทางซ้ายไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มีใช่ไหมเปิดไม่ได้โอเค อุ๊ย โดดได้เหรอเนี่ย โดดได้งั้นผมโดดนะ ฮึบ โอเค ขึ้นบนนี้เหรอ ไม่ใช่ ลงข้างล่างเหรอ ฮึบ ลูดลงลูดลงลูดลง ลูดลง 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 เอ้ยชอบการลูดลงของเกมนี้มากมันดูแบบ เงึกงักเดีย ฮึบ หืม ทำไมมีเสียงอะไร อุ๊ยหมา ชิปละ แม่งมาแน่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  แม่งหันมาแน่ๆอ้าว ระแวง <laughs> เฮ้ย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 จมน้ำไปก่อนหนึ่งทีเลย ไม่เห็นมั้งไม่คงไม่มาดักหรอกมั้ง มันคงไม่มาดักหรอกมั้ง ไม่หรอกมั้งไม่หรอกมั้งไม่ก็บ้าแล้วไปแล้ว เต็มมันมีวิ่งเร็วกว่านี้ไหม ไปกองนะไปกอง ไปกอง ไม่ทัน ยังไงก็ไม่ถึงแสดงว่าต้องทำอะไรกับมันซะก่อนนะนี่นะ มีอุปกรณ์อะไรใต้น้ำไหมลองเช็คดูก่อนสิ อีกทีนึง ท่ออะไรวะ อีกทีนึงนะ หาไม่เจอว่ะ มันต้องมีอะไรดีไม่จะผ่านไง โดดลงน้ำโดดลงน้ำแม่งเลย มาโดดลงน้ำตามมา มึงโดดมาจริงๆดิ มันโดดน้ำตามผมมาจริงๆว่ะ แสดงว่าเราต้องจุกในน้ำ แน่นอน นี่คือแน่นอน เพราะว่ามันน่าจะว่ายดำน้ำไม่ได้ มาเลยเจ้าหมาน้อยหมาน้อยกรอยใจมาเลยมาเลย เนี่ยมันวิ่งช้ามันว่ายช้ามันว่ายช้ามานี่มานี่ เอ้ย มุดเข้าไปดีเจอจุกเอางงงหมาดำน้ำไม่เป็นงงหรือเป็นไม่เป็นงงงใหญ่ฮะอย่างนี้เจอจังหวะนี้เจอจังหวะนี้ดำน้ำหนีเข้าไปไปกองนะไปแล้วเจ้าหมาน้อยบ๊ายบายบ๊ายบายนะ <laughs> ตามมาดิตามมาดิสไลด์ลงมาดิโอ้โหนั้นเพื่อนมึงนั้นเพื่อนมึงไม่ ปีนมาดิปีนมาดิ ปีนมาดิเสือ เฮ้ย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 มา มันมามันมาจุกข้ามกำแพง มาสิครับมาฝั่งนี้สิครับ หลอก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 ข้ามกำแพง เอางงใหญ่ เอ้ยเร็วดิเอาชิปแล้วทันปะวะทันวะอ่ะเก่งขาเอาหูยเข้าไปแล้ว มาดิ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 ไอ้สามสหายเจ้าหนูมาเลยมาเลย หลอกหมาสบายใจจังหลอกกี่ครั้งยังเป็นหมาว่ะ รอบนี้ได้รอบนี้ได้รอบนี้ได้ผมไปละ เอาดิเอาดิกัดดิกัดดิกัดดินี่เนี่ยมายืนตรงนี้เลยให้กัดเลยกระโดดมากระโดดมาแลบลิ้นมาเบอร์อ้าวหายไปไหนอะ อ้าวไปไหนอะ อ้าว มันจะไม่มาดักหน้าใช่ไหม อ้าว โอเคไม่มาไปต่อแล้วนะ อะไรพวกน้องหมาพวกนี้ ช่างน่ารักน่าชังซะเหลือเกินเนอะ โอเคลงบันไดนี้มาเอ๊ะนี่เราอยู่ที่ไหนหรือวะเนี่ยเป็นตึกเป็นแบบเหมือนโรงงานใต้ดินยังไงไม่รู้ โอ้ อะไรอะ สังกะสีเหรอหรือกระดาษลังวะ เฮ้ยมีคน คนนี้มันเป็นคนที่มีจิตวิทตกใจเงาตัวเองเฮ้ย what โอ้ มึงก็จับกูเหรอ มีเรือดำน้ำโผล่ขึ้นมา ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ โอเคมันเข้าไปละ ในเมื่อพวกเขาเข้าไปใน ฉะนั้น จังหวะนี้แหละไปกล่องนะไปกล่องนะไปกล่องนะ ขอขึ้นเรือดำน้ำไปกล่องนะ <laughs> ขอบคุณที่พามาส่ง ฮึบขอบคุณที่เอาเรือดำน้ำมาส่งเนอะ เอา ว้าว โอ้ยนี่มันเป็นเกมใหม่เลยโอ้ยเรือดำน้ำด้วยอ่ะเงย โอเค น่าจะฉากใหม่แล้วบ้างเนี่ยงั้นผมขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะวันนี้เดี๋ยวมาเล่นเรือดำน้ำกันต่อใน EP หน้าส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณที่มารับชมกันฮะ สวัสดีครับ